ดาบในมือเกรียงไกลหัวใจทะนงสูงส่งอาถรรพ์เหล่าไพรีใดรันโกโลทยานนำหน้าสู่รบเกียรติภูมิภูมิใจพระยาพิชัยชายชาตินักรบหมู่ภัยพานทานทบก็ย่อมเป็นศพสยบเส้นพลี ดาบนี้สมเกียรติศักดิ์ศรีฟันฟาดไพรี รักษาชาติไทย หากข้ามือลือชาสัญญาลือเรื่องนับเนื่องสมัยปลุกวิญญาณคนไทยพระยาพิชัยดาบหักวีรชน ดาบในมือเกรียงไกลหัวใจทะนงสูงส่งอาถรรพ์เหล่าไพรีใดรันก็โลดทยานนำหน้าสู่รบเกียรติภูมิภูมิใจพระยาพิชัยชายชาตินักรบหมู่ภัยพานทานทบก็ย่อมเป็นศพสยบเส้นพลี ดาบนี้สมเกียรติศักดิ์ศรีฟันฟาดไพรี รักษาชาติไทย หักขามือลือชาสัญญาลือเรื่องนับเนื่องสมัยปลุกวิญญาณคนไทยพระยาพิชัยดาบหักวีรชน